รักแท้หรือแค่เห็นแก่ตัว พอดีเจอประเด็นนี้มานะคะ ขอให้พลังงานวันนี้นะคะ ตรงกับคุณค่ะ มาดูกันเลยอึ๊บ ถามว่าเห็นแก่ตัวไหม บอกเลยว่าในมุมมองของคุณใช่ ถ้าคุณคิดว่าเขาเย็นชาไร้เยื่อใยโฟกัสแต่เป้าหมายของตนเพราะพระฤาษีท่านโฟกัสที่เป้าหมายของท่านอยู่แล้ว ไม่ว่าท่านจะจะปฏิบัติธรรมสำเร็จผลนิพพานหรือเป้าหมายในการดำเนินชีวิตหรือการงานในความเป็นมนุษย์อะค่ะพุ่งไปข้างหน้าอยู่แล้ว เพราะมีในเรื่องของ สิ่งที่เป็นเป้าหมายที่มันสำคัญกว่าชีวิตคู่ ถ้าคุณต้องการเรียกร้องความรักจาก พระฤาษีอะ แน่นอนคุณต้องเห็นว่าเขาเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวจริงไหมอ่ะไอ้นี้พุ่งขึ้นมาเลย พระฤาษีแอนพระฤาษี พระฤาษีที่ต้องการช่วยเหลืออุปถัมภ์บริวารที่ด้อยกว่า ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ทำงานช่วยเหลือคนอื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก ใช่ เขาเป็นแบบนั้น คิดถึงส่วนรวมมากกว่าคนในครอบครัวหรือคนรัก เพราะคิดว่าคนรักต้องเข้าใจฉันสิ นั่นเรียกว่าเห็นแก่ตัวไหมอีก ฮึบ เขาต้องการให้คุณเป็นคู่หูเคียงบ่าเคียงไหล่อะค่ะ ต้องเข้าใจในวาระหรือความรู้สึกของเขาหรือเป้าหมายของเขาที่เขาต้องทำอะค่ะ สมมุติว่า เขาเป็นเจ้าของโรงงานต้องการผลิตอาหารให้ได้คุณภาพ และในโรงงานนี้มีลูกน้องที่ช่วยเขาทำงานอีกมากมายอะค่ะ แล้วเขาต้องการให้คุณเป็นเพื่อนคู่คิดช่วยคิดกันว่าจะทำยังไงให้โรงงานนี้รอด แล้วสุดท้ายแล้วเงินนี้เอาไปไหนอะ ก็คือเขาให้เข้าใจความเป็นสัจธรรมอะค่ะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเป็นตนที่พึ่งแห่งตนให้มาอยู่กับตนเอง คือถ้ากรณีที่คุณทำธุรกิจร่วมกันนะคะ ก็คือให้สู้เคียงบ่าเคียงไหล่เขา หรือว่าต่างคนต่างมีงานการของตัวเอง ก็ให้เข้าใจเขาว่า คุณมีหน้าที่ดูแลตัวเอง ผมมีหน้าที่ดูแลเป้าหมายของผมอะค่ะ เห็นแก่ตัวไหม ถามว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสุดท้ายแล้วถ้าวันหนึ่งเราเลิกกันเราก็ไม่รู้จักกันอยู่แล้วอะค่ะ อ่ะ งั้นเขารักเราไหม เด้งนี้ออกมา โอ้ยเศร้าอะทุกข์อะถ้าถามคำนี้นะ คุณทุกข์เลยอะ เพราะเขาไม่ได้คิดเรื่องความรักอะ พระฤาษีคิดเรื่องความรักเหรอ พระฤาษีคิดว่า โรงงานนี้จะได้ได้กำไรขาดทุนลูกน้องจะไปรอดไหม อ่าลูกน้องจะมีกินไหมผู้ถือหุ้นจะเป็นอย่างไรอะคะนะต่อ แต่เขาก็ต้องการมีคุณในชีวิตนะไม่มีไพ่ไหนเลยที่ไม่ต้องการคุณนะคุณดูดิถ้าเห็นทหารเอกสู้เคียงบ่าเคียงไหลและพระศิวะกับแม่ปารวตีอะค่ะคือมันเป็นความรักที่ต้องเติบโตอะความรักที่เธอต้องเข้าใจฉันนะคะกลางวันและกลางคืนถามว่ากลางวันไม่มีกลางคืนได้ไหมอะมีแต่กลางวันอย่างเงี้ยใกล้เส้นศูนย์สูตรพระอาทิตย์ก็แผดเผามันก็ต้องมีกลางคืนมีพระจันทร์พระจันทร์มีหน้าที่ข้อดีของพระจันทร์กลางวันพระอาทิตย์มีหน้าที่ของพระอาทิตย์อะค่ะคือเกื้อกูลไปด้วยกันนะคะถามว่าต่างคนต่างดูแลตัวเองแล้วมาเป็นกงล้อที่หมุนไปด้วยกันนะคะมันคือการเห็นแก่ตัวหรือเปล่าคนทุกคนต้องพึ่งพาตนเองคนทุกคนต้องเอาตัวรอดสมมุติว่า ถ้าเขาตัดแขนตัดขาคุณแล้วแบบ เธอต้องอยู่ภายใต้อาณัติฉันเท่านั้นนะคะอันนั้นไม่ยิ่งทุกข์กว่าหรอ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาวันหนึ่งเขาจะไม่ตุยอ่ะ ถ้าเขาต้องการให้เราพึ่งตนเองได้อะค่ะนั่นคือความรักที่แท้จริงในมุมมองแม่หมอนะสมมุติว่า เขาดูแลโรงงานเขาอาจจะเซ็นทรัพย์สินทุกอย่างไว้ให้เราก็ได้เขาอาจจะเข้าใจว่าบุตรบริวารหรือลูกน้องของเขาอะค่ะ เขากำลังแบกหลายๆชีวิตอยู่ที่มันเป็นหน้าที่ที่หนักมากๆอะค่ะเขาเห็นแก่ตัวเหรอเขาแค่ทำหน้าที่ของตัวเองก็อันนี้ให้ลูกดวงพิจารณาแล้วกันจะถามว่าเขาคือคู่แท้รักแท้ไหมอะเนี่ย ก็ไปด้วยกันเกื้อกูลกันไปกัลยาณมิตรที่ดีอะเสริมอีกใบหนึ่งตรงหน้าพอดี เขาก็รักอุ๊ยเด้งเลยเขาก็รักเราเห็นเราสวยเซ็กซี่ก็ลุ่มหลงเสน่หาค่ะพระแม่โมหินีก็คือโอ้โหรักเราจะตายแต่มันเป็นกงล้อแห่งวัฏจักรด้วยค่ะแล้วเรามาช่วยเขาออกจากความทุกข์ทมฐานว่าพระฤาษีไม่หนักหรอเป็นหัวเฮดต้องคิดต้องตัดสินใจทุกอย่างอ่ะเขาก็หนักนะคะ เราไม่ได้เพียงแค่เราเศร้าเขามาช่วยเราด้วยซ้ำความเศร้าของเราเขาว่าคอยดึงเรา ดึงทั้งเราดึงทั้งธุรกิจอุปถัมภ์ค้ำชูช่วย support ด้านจิตใจแล้วเราจะเอาอะไรมากมายกว่านี้อีกเหรอ อืม เขาก็ขอพรจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อปกป้องดูแลเราช่วยเหลือเรานี่ก็จับมาเนาะเขาคำนึงถึงเราเสมอนะคะ เราครองใจเขาเสมอราชสิงห์มีหรือจะไม่ต้องการผู้หญิงโฉมงามที่เป็นเหมือนน้ำเย็นหล่อเลี้ยงจิตใจเขาอะค่ะเมื่อกี้ที่เปิดได้เนาะคือผู้ชายไม่ว่าจะแมนแค่ไหนไม่ว่าจะเข้มแข็งแค่ไหนอะค่ะแต่ถ้าเกิดมีสาวงามที่เป็นน้ำเย็นให้เขาอะค่ะเป็นที่พักจิตใจที่ support จิตใจเป็นเนี่ย เป็นช่วงเวลากลางวันกลางคืนเคียงคู่กันไปอะค่ะยังไง พลอยได้คิดว่าเป็นความรักที่ต่างคนต่างดูแลตนเองแล้วก็ ใช้ความสุขร่วมกันค่ะถ้าใครรู้สึกว่ารับความจริงข้อนี้ได้ก็น้อมรับไปแล้วขอให้คุณเจอคนรักที่ดีนะคะจริงๆแล้วความรักมันไม่ใช่แบบหนังเกาหลีโรแมนติกอย่างเดียวที่แบบฉันรักเธอฉันจะให้ทุกอย่างให้เธอมันแบบ ก็อยู่ในโลกความเป็นจริงบ้างอะค่ะอันนี้ก็คือเป็นการตอบจากไพ่พลอยลี่นะ